ก่อตั้ง ถ้าเริ่มก่อตั้งก็คือตั้งแต่ปี สองพันสอง เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเริ่มมีการขายนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อัตลักษณ์ของแบรนด์เนี่ย ฝนคิดว่า ก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า เออ เอกลักษณ์ของแบรนด์คืออะไร แต่เราอะเป็นคนที่ทำงานออกแบบเครื่องประดับแบบไม่ยึดติด มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ ชีวิตเราดำเนินไปยังไง เราสนใจอะไร อันนั้นน่ะเป็นจุดที่ทำให้ งานของเรามีความหลากหลาย แล้วเราก็ อิสระในการคิดทดลองทำสิ่งต่างๆใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เราอยากที่จะเพิ่มมิติในงานเครื่องประดับ เราอยากจะทดลองเทคนิคต่างๆ แล้วก็ลงมือทำไป แล้วก็จะเกิดคอลเลกชัน ใหม่ๆ มาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้ไป กำหนดอะค่ะว่าสไตล์ของเราคืออะไร เพราะว่า เพราะว่าเรา เราชอบที่จะทำแบบ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ฝนคิดว่า ในการออกแบบ เครื่องประดับและการทำงานเครื่องประดับหัตถกรรมของฝนเองเนี่ย สิ่งสำคัญน่ะคือการที่ เราตื่นรู้ หมายถึงว่าเรามีตื่นรู้และอิสระ หมายถึง เราอยาก เราอยากรู้อะไร เราใช้ภาษาของเราให้ครบ เรา เราดำเนินชีวิตไปตามปกติอะค่ะ แล้วก็ชอบทำอะไรหลายๆอย่าง การชอบทำอะไรหลายๆอย่าง มัน มันเป็นตัวส่งเสริมทำให้เราอะเห็นงานออกแบบได้ดีขึ้น เห็นความเชื่อมโยงของงานออกแบบ ไม่ว่าเราไปทำอะไร เราจะ ทำกับข้าว เราจะไปออกกำลังกาย เราจะดูหนัง เราจะฟังเพลง งานของฝน ฝนเลยคิดว่ามันเหมือนกับการทำอาหาร คือเหมือนกับ เราจะปรุง เราจะเลือกวัตถุดิบอะไร เราจะปรุงมันยังไงให้กลมกล่อม และใครที่จะเป็นผู้ ผู้กินมัน เป็นแบบนั้นนะคะ นักออกแบบที่ดีที่ ที่ฝนคิดนะคะ ก็ สิ่งสำคัญคือต้องรู้จัก รู้จักความเชื่อมโยง ไม่ว่านักออกแบบสาขาไหน ไม่ว่าจะทำอะไร ถ้าเรารู้จักการเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงเนี้ยจะทำให้เราออกแบบ แบบเข้าใจจริงๆ แล้วก็ควรจะฝึกฝนในส่วนตัวฝนเองเนี่ย ฝนใช้คำนี้ ฝึกฝนหมายถึงฝึกตัวเอง ฝึกฝนชื่อฝนใช่ไหมคะ ก็คือฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองให้มีฝีมือ ฝีมือหมายถึง ฝนคิดว่าความจำเนี่ยมันลืมกันได้ แต่มือเนี่ย ประสาท ประสาทเราอะมันจำไปแล้วอัตโนมัติ ถ้าเราฝึกมือทุกวัน มันก็จะอยู่ในตัวเรา แล้วมันก็ทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าเราจะไปทำ เครื่องประดับ ไม่ว่าเราจะไป ทำเพลง ไม่ว่าเราจะไปทำงานออกแบบอื่นๆ มันก็จะอยู่ มันก็จะอยู่ในมือเรา มันก็ มันจะมีคุณค่าถ้าเราได้ฝึกฝน แล้วก็รู้จักความเชื่อมโยงของ ของบริบทต่างๆ ความหมายของสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ คือเริ่มต้นก็คือว่าฝนน่ะมีความสนใจในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว มันตั้งแต่ตอนเรียนตอนไหน แล้วการที่เรามาทำเนี่ย เราก็เลือกที่ว่า เออ ลูกค้าเราส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย เขาชอบ เขาเป็นชาวต่างชาตินะ เราเหมือนกับเราอยากมอบอะไรที่เป็นที่ระลึกให้เขา เป็นที่จดจำว่า เออ ตรงเนี้ยแหละเป็น เป็นสิ่ง เป็นวัฒนธรรมไทยนะ ที่ดีงาม คอลเลกชันที่ผ่านมาก็คืองานชุดมาลัย มันเริ่มต้นจากการที่ เราอยากทำเครื่องประดับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้ ไม่เกิดมลพิษ หมายถึงเพราะว่าตัวเองอะทำงานมาก เชื่อมงานมากนี่ใช่ไหมคะ จนไม่สบาย พอไม่สบายแล้วรู้สึก เออ ยังไงเราก็ต้องทำงานต่อ ใช่ไหมคะ เราก็เลยคิด เออ แล้วมันจะทำงานเครื่องประดับแบบไหน และเทคนิคอะไรล่ะ ที่จะสามารถทำให้เราอะ ทำงานต่อได้ แล้วเราก็เลย เออ ร้อยมาลัย ชอบจัดดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ร้อยมาลัย เออ การร้อยมาลัยเนี่ยสามารถทำเป็นเทคนิคเครื่องประดับได้นะ เราแค่เอา เอาทำให้เป็นกลีบ เราก็มีการร้อย แล้วร้อยเนี่ย แล้วมันก็เกิดเป็นรูปทรง เกิดเป็นฟอร์ม แล้วมันก็มีความหมายที่ดีงาม ตอนนั้นที่ทำอะไรเหมือนกับว่าเรามอบช่อดอกไม้เป็นการ แสดงความยินดีที่เขามาบ้านเรานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ